อันนี้นะครับเป็นตึก STEM Building ใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อปี 2020 นะครับ ใหม่มาก ๆ เลย นักเรียนที่เรียน STEM โปรแกรมต่าง ๆ เนี่ยก็จะได้เรียนแล้วก็ทำแลบในตึกนี้นะครับ
คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆในการที่จะได้เรียนรู้
นี่ห้องนี้คือ game room
ฮะ
ลองดูว่าเขาเล่นอะไรกันบ้าง โอเคครับ อันนี้เราอยู่ในออฟฟิศนะครับที่เป็นออฟฟิศของนักเรียนต่างชาติเนอะก็อยู่ในชั้น 3 นะครับของตึกนี้ตึกชื่ออะไรนะ Snohomish
Snohomish.
ซึ่งตึกนี้นะครับเป็นตึกที่ชั้น 3 เนี่ยจะมีออฟฟิศตรงนี้เป็นเหมือนบ้านหลังที่ 2 ของนักเรียนต่างชาติเนาะคือนักเรียนต่างชาติมาใช่ไหมเป็น international student เนี่ยถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการหาคลาสเรียนเรื่องทั่ว ๆ ไปที่ต้อง ปรับตัวนะในการเรียนที่นี่นะครับก็มาที่นี่ได้รวมถึงเรื่องที่สำคัญเลยก็คือ academic advising ใช่ไหมแบบว่าจะลงเรียนอะไรดีจะ transfer ต่อที่ไหนจะเปลี่ยนคลาสเรียนต้องทำยังไงไหมหรือมีคำถามเกี่ยวข้องกับ immigration ก็มาที่ออฟฟิศนี้ได้ วันนี้เดี๋ยวเราตอนเดินทัวร์เราก็จะมีน้องๆนักเรียนที่อยู่ที่นี่อาจจะช่วยแนะนำนั่นนู่นนี่เพิ่มเติมแต่ก่อนอื่นณตรงนี้อยากให้ น้องแพมนะครับที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศนี้ช่วยแนะนำเพิ่มเติมหน่อยว่าในฐานะของนักเรียนอะเราเข้ามาใช้ที่นี่ยังไงบ้างหรือเราทำอะไรอยู่ในนี้ครับ
อ๋อค่ะก็ ออฟฟิศนี้นะคะก็คือออฟฟิศ OIP เป็นออฟฟิศที่ช่วยนักเรียนต่างชาติในการ อย่างเช่น สามารถคุยกับ advisor ได้เกี่ยวกับ แผนการเรียนของเราซึ่งไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเล็กน้อยเราสามารถปรึกษาเขาได้แล้วเขาก็จะมี ข้อคำแนะนำที่ดีให้กับเราค่ะแล้วก็ช่วยให้ชีวิตในการเรียนของเราที่นี่นั้นราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วเราทำงานอะไรในออฟฟิศนี้นะครับ
เป็นทำได้งานเป็น Study Abroad Assistant ค่ะก็ โรงเรียนของเรานั้นก็มี โปรแกรมในแต่ละเทอม ที่ให้โอกาสให้นักเรียนไปเรียนต่อประเทศอื่น ประเทศต่างๆค่ะแล้วก็อย่างตัวแพมก็จะโปรโมทโปรแกรมนั้นๆให้นักเรียนได้ทราบแล้วก็ช่วยเหลือนักเรียน
อือฮึ โอเคก็ออฟฟิศนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทัวร์ที่อื่นกันต่อดีกว่าครับขอบคุณน้องแพมครับเดี๋ยวไปเดินดูวิทยาลัยกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Library เนาะซึ่ง Library เนี่ยก็จะมีสิ่งที่นักเรียนมาใช้ได้หลาย ๆ ส่วนเนาะส่วนหนึ่งก็คือเป็น textbook นะครับ บางวิชาที่เราเรียนเนี่ยมัน require textbook ซึ่งเราอาจจะมาขอยืมจากที่นี่เพื่อเอาไปใช้เรียนได้โดยอาจจะไม่ต้องซื้อนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นlibrarian assistant นะครับ หมายความว่าเราจะเขียน research เราต้องการ research assistant ในการหาข้อมูลมา citation มาอ้างอิงเนาะเราก็มาสอบถามตรงนี้ได้นะครับ แต่เดี๋ยวถามน้องนะครับที่เรียนอยู่ที่นี่นึงอันนี้เดี๋ยวแนะนำก่อนคร่าวๆน้องแก้มเรียนอะไรอยู่ที่นี่นะครับ
ตอนนี้เป็นนักเรียนปีที่2ของที่นี่ค่ะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มเรียน major คือ Financial Business Financial ใช่
เรามาอยู่ 2 ปีแล้วเนาะเรามาใช้ห้องสมุดนี่บ่อยแค่ไหนใช้ทำอะไรยังไงบ้างครับ
จะมาเวลาที่แบบว่าต้องทำงานกลุ่มกับเพื่อนหรือว่าต้องการแบบสถานที่ที่มันแบบโฟกัสมากๆก็จะมานี่บ่อย
อืม
แล้วก็แบบหรือมาปริ้นงานอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตรงที่เป็นของโซนแบบว่า
อืม
library ที่มันต้องใช้คอมพิวเตอร์เขาจะให้ปริ้นงานได้ฟรีถ้าแบบเป็นของใช้กัดบัตรของ CDC CDC ID ของเราอะค่ะ
อืม ก็ใช้บัตรนักเรียนสั่งปริ้นได้ฟรี
ใช่
เดี๋ยวเราลองไปเดินดูกันก็ได้ว่าบรรยากาศในห้องสมุดมันเป็นยังไงนะครับ น่าจะเป็นของใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในห้องสมุดก็คือมี chess เนอะหมากรุกกับมี น่าจะเป็น quiz เป็นเกมอะไรสักอย่างให้เล่นในห้องสมุดได้แล้วนอกจากมา อะไรนะทบทวนบทเรียน
เรียนใช่ทำงานกับเพื่อนแล้วก็มา
ทำการบ้าน
relax กับเพื่อนได้แบบแต่ว่าต้องเงียบๆนิดนึงเพราะก็ไม่อยากให้รบกวนคนอื่นด้วย
ใช่ครับแล้วก็น้องๆก็บอกว่าชั้น 2 ก็คล้ายๆกันแต่มันจะเป็น Group Study ซะส่วนมากแล้วก็มี Area ให้ Self Study ได้เหมือนกันครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่หน้าเอสเปรสโซ่นะครับซึ่งก็เป็นคาเฟ่ที่มีแซนด์วิชมีขนมนะครับแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆขายนะแต่นักเรียนที่มาเรียนที่เนี่ยระหว่างคลาสเรียนช่วงเช้าช่วงกลางวันถ้าอยากหาอะไรทานอะไรดื่มก็ซื้อตรงนี้ใน campus ได้ครับเราไปดูตึก STEM กันต่อครับอันนี้นะครับเป็นตึก STEM Building ใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อปี 2020 นะครับใหม่มากๆเลยนักเรียนที่เรียน STEM โปรแกรมต่างๆเนี่ยก็จะได้เรียนแล้วก็ ทำแลบในตึกนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูตึก STEM ด้านในกันครับว่ามันเป็นยังไงห้องเรียนเป็นยังไงเนาะแล้วก็มี Tutoring Center ที่เป็น Tutoring สำหรับ STEM ด้านในด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในตึก STEM ตึกใหม่เนาะที่เปิดมาปี 2020 เอง แล้วก็มีน้อง มาร์ทนะครับที่เรียน Computer Science อยู่ที่นี่ เดี๋ยวอาจจะขอสัมภาษณ์น้องมาร์ทนิดนึงนะครับว่าตึกที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะมาร์ทแนะนำตัวหน่อยก็ได้ว่าเรียนอะไรอยู่เรียนมานานแค่ไหนแล้วครับ
ครับผม ตอนนี้เรียนมาได้ปีนี้ปีที่2แล้วครับ quarter นี้เป็น quarter สุดท้าย
ตึกนี้เนี่ยเราใช้เรียนอะไรบ้างครับที่เรามา
ส่วนตัวผมเรียนฟิสิกส์กับ คณิตศาสตร์ที่นี่ครับ
อันนี้เรามี lab อะไรที่ต้องใช้ในนี้ไหมหรือส่วนใหญ่เป็น lecture room
ปกติแล้วคลาสฟิสิกส์ของผมอะจะเป็นคลาสที่มีแลบพ่วงมาด้วยตลอดซึ่งแลบส่วนใหญ่จะเรียนอยู่ห้องทางนู้นครับ
แต่โดยรวมๆตึกมันเพิ่งเปิดใหม่ Facility มันค่อนข้างใหม่ เรามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับอาคารเรียนหรือ Facility ของ Edmonds College ตรงนี้บ้างไหม
รู้สึกว่าอุปกรณ์แบบอุปกรณ์แลบทุกอย่างก็ครบเครื่องครับแบบใช้ทำแลบแบบได้สามารถแบบ เขาเรียกว่า ผมสามารถแบบที่จะ apply ไอเดียต่างๆที่แบบคิดได้ใน lab ฟิสิกส์แบบมาใช้ในการทำ lab ได้ง่ายครับเพราะว่ามีอุปกรณ์ครบแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วจะมีแบบ ห้องแยกอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะแบบเก็บ เสียงเก็บอะไรอย่างงี้ได้ด้วยแล้วก็จะมี facility สำหรับมหาลัยที่จะ ช่วยในการทำ lab ได้ด้วยครับก็จะสะดวกมากขึ้น
เดี๋ยวไปดูห้องแลบกันแล้วก็ขึ้นไปดูติวเตอร์กันขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน
ได้ครับ
โอเคครับที่ ตึกใหม่เนี้ยก็จะมี study room เนอะซึ่งเป็นคล้ายๆกับ Math Tutoring Center แล้วกันคือนักเรียนที่อาจจะติดขัดหรือมีปัญหาเรื่องของเลขที่เรียนเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการห้องนี้ได้เนอะเพื่อให้เขาติวโจทย์ที่เราไม่เข้าใจหรือยังทำไม่ได้ใช่ไหมก็มาที่นี่ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น self study area เนอะคล้ายๆใน library แหละก็คือ2ปีกของตึกอะมันก็จะมีห้องแบบนี้ที่นักเรียนมาใช้ได้เนอะเพื่อทบทวนบทเรียนทำการบ้านอะไรเงี้ยครับหรือพวกไวท์บอร์ดเราอยากจะ ใช้มันก็ใช้ได้เนาะ โอเคครับ เราอยู่หน้า Student Center นะมันชื่อว่า Triton Student Center นะครับ
ครับผม
มันคืออะไรแล้วใช้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำกันครับ โอเค ตึกนี้เราทำอะไรกันบ้างเรามาทำอะไรกัน
ก็ตรงนี้มันก็มี โรงอาหารแต่ว่าไม่ได้มีอาหารขายแต่ก่อนมีอาหารขายแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว แล้วก็มีห้อง game room มีที่ให้นั่งเรียนนั่งเล่นขึ้นไปชั้นสองก็มีพื้นที่ให้นั่งเรียนส่วนตัวเยอะนะแล้วก็เด็กก็ชอบมา hang กันตรงนี้อันนี้การครับเพิ่งมาตอน winter 2024อันนี้ quarter ที่สองครับผม
เราจะเรียนอะไรนะครับ
น่าจะไป engineering มาครับ
โอเค ได้ครับขอบคุณครับการ
ครับผม ครับผม
แก้มกับแพมมีใช้อะไรทำอย่างอื่นอีกไหมหรือเรามีอะไรอยากพูดถึงตึกนี้เพิ่มเติมก่อนเราเข้าไปดูข้างในไหม
คือส่วนใหญ่คือสำหรับหนูอะตึกของหนูจะเรียกส่วนใหญ่พวกหนูเรียกกันว่า Buyer กันซึ่ง ปกติสำหรับหนูอะ Buyer คือจะคล้ายๆกับที่อื่นที่มันมีโต๊ะทุกคนก็จะมานั่งทำการบ้านนั่งเรียนแต่ว่า Buyer มันจะมีความชิลกว่ามันจะมีความแบบเฮ้ยเรามานั่งกินข้าวกันนั่งหาอะไรคุยกันเล่นกันเหมือนเป็น living room สำหรับนักเรียนที่มาอยู่ที่นี่อะค่ะแล้วก็แบบเขาก็จะมีพวก bookstore แล้วก็จะมีพวกตู้น้ำขนมกรุบกริบอะไรเงี้ยแล้วก็พวกหนังสือสมุดหรือว่าถ้าต้องซื้อหนังสือเรียนเขาก็มี bookshop เขาก็จะมีหนังสือขายอยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้ว
โอเคครับแพมมันมีใช้ทำอะไรอย่างอื่นไหม
อ๋อก็อย่างส่วนตัวแพมก็จะเตรียมอาหารมาจากบ้านค่ะแล้วก็ เขาก็จะมีไมโครเวฟให้ใช้อุ่นอาหารแล้วก็นั่งทานข้าว แล้วก็อย่างบริเวณตรงนั้นอย่างบางทีก็จะมีจัดอิเวนต์หรือว่าเป็น Resource Fair ที่ Department ต่างๆของโรงเรียนเขาก็จะมา ให้ข้อมูลกับนักเรียนค่ะก็ อาจจะมีกิจกรรมบ้าง
ได้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านในกันแล้ว เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วเราใช้ทำอะไรบ้าง แต่อยากให้เราพูดเพิ่มเติมนิดนึงว่าเนี่ยถ้าเกิดในชีวิตประจำวัน ถ้าเรามาในเนี้ยเราใช้อะไรกันยังไงบ้างครับ
พักเที่ยงก็จะมาเจอเพื่อนหรือว่ามาพักเบรกที่นี่ แล้วก็เล่นเกมบ้าง หรือว่าไปซื้อขนม แล้วก็มีชาให้ฟรีตรงห้องตรงนั้นด้วย
ได้ น้องแพมบอกว่าตรงนั้นห้องนู้นมีชาใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน อันนี้ก็เป็นคล้ายๆ multicultural center นะที่พูดถึงเรื่อง inclusion กับ diversity ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นห้องที่เมื่อกี้น้องแพมบอกว่ามีชาให้มาเอาที่ฟรีเนาะ แล้วก็เป็นออฟฟิศที่อะไรนะส่งเสริมความเข้าใจเรื่องความแตกต่างหลากหลายอาการinclude คนทุกกลุ่มเข้ามาในการศึกษาได้ครับ แล้วข้างบนเป็น game room เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ นี่ห้องนี้คือ game room ลองดูว่าเขาเล่นอะไรกันบ้าง โอเคครับ อันนี้เป็น Center for Student Engagement and Leadership นะก็จะเป็นออฟฟิศที่ Student Government เนี่ยอยู่ที่นี่ คือในวิทยาลัยแต่ละวิทยาลัยอ่ะ มันก็จะมีสภานักเรียนใช่ไหมที่เขาดูแล Student Activity Fee คือเงินที่เก็บจากนักเรียนมาแหละเป็น Activity Fee ปีหนึ่ง budget เนี่ยอาจจะอยู่ในหลักที่เป็นแบบ million dollar นะครับ แล้วเขาก็เอาไปจัดจ่ายกระจัดกระจายแจกจ่ายให้กับ Association หรือคลับต่างๆเนาะ โอเคครับ ด้านหน้าของวิทยาลัยเนะก็จะมี bus station ที่พาไปที่ Lynnwood Transit Center นะครับ ซึ่ง Lynnwood Transit Center เนี่ยก็จะมีบัสที่พาไป Alderwood Mall นะครับ เป็นห้างใหญ่ประจำเมือง เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปใน downtown ถ้าเราจะเข้าห้างนะครับ แล้วก็มี บัสที่เข้า downtown ด้วยนะครับ แล้วก็แถวๆนี้มันก็จะมี bus stop อีกอย่างน้อย 1-2 จุดที่แบบเรานั่งในละแวกนี้มาได้เนาะ แต่ว่าเข้า ขึ้นบัสเนี่ยที่เอ็ดมอนด์มันก็จะมี bus pass ที่เรียกว่า Ed Pass ใช่ไหมครับ Ed Pass เป็นแบบนี้นะครับนี่ยืมของนักเรียนคนหนึ่งมา ซึ่งมันก็จะขึ้นเอาไป tap ใช้ได้เลยจ่ายเทอมละ 26 เหรียญนะครับ มันก็จ่ายแล้วก็ใช้ได้แบบ unlimited use ในการขึ้นรถสาธารณะเนาะแต่เทอมแรกที่ทำมันก็จะมี fee เป็น one time ที่เราต้องจ่ายเพื่อออกบัตรใหม่ แต่ว่าถ้าน้องที่อายุต่ำกว่า
19 ปีค่ะ
ถ้าอายุต่ำกว่า 19 มันจะยังไงนะครับ
ก็สามารถขึ้นบัสได้ฟรีค่ะ ก็เมื่อขึ้นไปก็บอกคนขับว่าเออเราอายุต่ำกว่า 19 นะเขาก็ จะโอเคแล้วก็ให้เรา ขึ้นได้เลยค่ะ
ก็ 19 ปีต้องต่ำกว่า 19 ใช่ไหม19 ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอเค ต่ำกว่า 19 ขึ้นไปก็บอก bus driver แบบ I'm below 19 เขาก็จะให้เราขึ้นฟรีไม่ต้องเสียค่า รถบัสครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าตึก Snoqualmie Hall นะครับ เป็นตึกที่ Edmonds College มี partnership ร่วมกับ Central Washington University นะครับ CWU นะครับ ซึ่งเปิดสอนหลักสูตรป.ตรีที่ campus ของ Edmonds เลยเนาะคือจริงๆ มาเรียนใน college อะเราจะ transfer ต่อมหาลัยที่เขา รับเรารับเครดิตของเราในการศึกษาต่อที่ไหนก็ได้เลยนะครับ ในอเมริกาบางที่ก็มีการันตี transfer นะครับ หมายความว่าเราเรียนจบจาก Edmonds ด้วย GPA เท่านี้เราจะเข้าต่อก็ได้งั้นมันมีเรียกว่า safety net อยู่แล้วกัน ให้เราได้โอนเรียนต่อป.ตรีได้แน่นอน ถ้าเราเรียนจบจาก college โดยที่ GPA อาจจะไม่ต่ำกว่าสัก 2.0 ถึง 2.5 เนาะแต่ถ้าเรา GPA สูงขึ้นหน่อยแล้วเราอยากไปต่อในที่ที่มัน competitive ขึ้นมีการแข่งขันสูงขึ้น อาจจะมี reputation หรือชื่อเสียงที่มากกว่าเราก็ไปได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นCWU ซึ่งเป็น partnership กับ Edmonds เราเรียนจบจาก Edmonds 2 ปี เราอยากต่อป.ตรีในสาขาที่ CWU มีเปิดสอน เราก็เรียนที่นี่ได้เลย และปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็น partner กับ CWU นะ คือ Edmonds อ่ะ มีเปิดสอนป.ตรีด้วยนะครับ หลากหลายด้านเลย แต่ว่านักเรียนเรียน 2 ปีที่นี่ transfer ไปต่อมหาลัยอีก 2 ปีเพื่อจบป.ตรีก็ได้ หรือจะเรียนจบป.ตรีที่นี่เป็นแบบ apply 4 ปีเลยก็ได้ หรือจะเรียน 2 ปี แล้วอยากอยู่ที่เดิมแต่อยากจบจาก University ก็มี CWU รองรับอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไฮไลท์เลยก็คือว่านักเรียนที่จะเรียน high school นะครับยังไม่จบมปลายอ่ะก็เรียน High School Completion โปรแกรมที่นี่ได้อายุ 16 ปีหรือมากกว่ายังไม่จบมปลายเริ่มเรียนที่นี่นะครับภายในปีการศึกษาแรกก็จบ High School เรียนอีก 1 ปีก็จบอนุปริญญานะครับรวม 2 ปีเนี่ยจบทั้งมปลายกับอนุปริญญาแล้วไปต่อมหาลัยปี 3 ได้ครับ โอเคครับ อันนี้คือ emergency นะครับ หมายความว่า นักเรียนที่มาเดินที่นี่มี 2 ระดับเนื้อปุ่มสีดำก็คือ on campus security ที่นี่มี security ดูแล 24 ชั่วโมง 7 วันนะครับ แล้วก็ปุ่มสีแดงเนี่ยจะเป็น police fireman หรือ ambulance นะครับ ก็คือติดต่อกับท้องถิ่นในการดูแลรักษาความปลอดภัย ก็จะเป็นจริงจังมากขึ้น ก็มีตรงนี้คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ ดังนั้นวางใจได้ในระดับหนึ่งมาเรียนต่างประเทศเราก็ดูแลตัวเองด้วยแหละ แต่ว่าถ้ามีความกังวลมีอะไรเราก็มีบริการพวกนี้คอยดูแลตลอดแล้วก็ทั่วแคมปัสครับ นี่เราอยู่หน้า Rainier Place นะครับ เป็นหอของวิทยาลัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงครับ แต่ว่าอยากให้การที่พัก Rainier Place เนี่ยพูดให้ฟังหน่อยว่าเราพักห้องแบบไหนในนี้มันมี facility อะไรให้ใช้และเอาภาพรวมแบบ overview ประสบการณ์เรารู้สึกว่าอยู่หอนี้มันเป็นยังไงครับ
โอเคโอเคก็ตั้งแต่ตอนแรกเลยเดินเข้ามาก็ตรงนี้เป็น housing office นะครับ มันตั้งอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นตึกนี้มันสร้างมาก่อนเลยอยู่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าไปหอฝั่งตรงข้ามมันจะไม่มีก็คือถ้าต้องการติดต่ออะไรก็ต้องมาตรงนี้ เวลาของอาหารอเมซอนอะไรมาส่งเขาจะมาฝากไว้ตรงนี้แล้วครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้อง game room ครับผมก็มี ที่นั่งเรียน โต๊ะพูลโต๊ะปิงปอง มีคอมให้ใช้สองสามเครื่องครับผมแล้วก็มีทีวีให้ ก็ส่วนตัวผมก็อยู่ห้องสี่คนครับผม ก็ฟังเหมือนเยอะแต่ว่าก็โอเคครับ ตรงห้อง living room มันก็โอเค ก็ใหญ่อยู่ก็มีพื้นที่พอสำหรับสี่คนเพราะว่าถึงเวลาไปใช้ก็ไม่ได้ใช้พร้อมกันสี่คนอยู่แล้วใช้กันทีละคน แล้วก็ห้องนอนก็ มีแยกห้องอยู่แบบเป็นยังไงวะอยู่คนเดียวครับผมก็โอเค
โอเคครับ เราอยู่ในหอใหม่นี่คือ Triton นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง หอเนี้ยเดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างด้วยเพราะเป็นหอใหม่ใช่ไหม แล้วก็อยากให้นักเรียน ที่จะมาเอ็ดมอนด์ลองพิจารณาเป็นตัวเลือกกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างห้องกันดีกว่าครับ เดี๋ยวให้น้องแก้มเป็นคนพาทัวร์ว่ามันมีอะไรยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ
ได้ ค่ะ คือส่วนใหญ่ก็คือเข้าประตูห้องมามันก็จะเป็น living room กับ kitchen อยู่ข้างกันไปเลยแล้วก็คือด้วยความเป็นสองห้องนอนมันก็จะมีขนาดแบบว่าห้องสองห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ kitchen ไม่ใช่ kitchen fridge มันก็จะมีอยู่หนึ่งตู้แล้วก็มีพวกแบบ เตาอบพวก อะไรอย่างเงี้ยต่างๆตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่ดูดควันก็จะมีแล้วก็จะมีโซฟาให้หนึ่งอัน แล้วก็ของในที่อื่นมันก็จะเป็นของที่เขาก็จะคือเขาจะมีของให้ระดับหนึ่งแล้วแล้วที่เหลือก็คือเราก็ค่อย ซื้อมาถ้าเราอยากเอาแบบเราอยากต้องการของที่เราต้องใช้อีกอะไรเงี้ยก็ซื้อมาทีหลังได้ค่ะ โอเค
นี่คือห้องนอนเนาะ
ใช่ค่ะห้องนอนก็จะมีเป็น closet อยู่ฝั่งนี้
คือห้องนอนมันก็จะมีแบบห้องนอนของใครของมันเลย
ของห้องของมันเลยค่ะก็จะเป็นห้องแบบห้องเดี่ยวของตัวเองไปเลยแล้วก็มีเตียงมีโต๊ะมีตู้เก็บของหนึ่งตู้อะไรเงี้ย
แล้วก็มีซิงค์
มีซิงค์แล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำแบบนี้
ใช่ค่ะซิงค์ก็จะแยกออกมา
โอเคครับ ด้านข้างนี้ก็มีสนามกีฬานะครับ แล้วก็ด้านหลังทางนี้นะครับก็จะมี gym and fitness นะครับ ซึ่งมีบาสเกตบอลนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์กีฬาเป็น intramural ให้นักเรียนเล่นได้นะ คือพวกแบดมินตันหรือ กิจกรรม indoor อื่นๆ อย่างบาสอะไรเงี้ยครับ ก็ไปยืมอุปกรณ์เพื่อเล่นได้นะครับ แล้วก็มี PE class สอนนะ พวกกิจกรรมวิชาเรียนกีฬาแล้วกันนะครับ ก็มีสอนในนั้นนะครับ ก็เป็นการทัวร์วิทยาลัยเอ็ดมอนด์เนาะ แต่ก่อนที่เราจะจบทัวร์เราอยากถามน้องๆว่ามีอะไรที่วันนี้เรายังไม่ได้ไปทัวร์แล้วเราได้ใช้บริการหรือเราคิดว่ามันสำคัญที่จะพูดถึงเผื่อให้ใครอยากจะมาเรียนหรือมาเรียนที่เนี่ย ได้รู้ไหมว่าที่มันมีที่เอ็ดมอนด์เราลองแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ก็จะมี food pantry ค่ะ ซึ่งมันจะอยู่ด้านหลังของจิมจิมเลย มันจะมีพวกแบบอาหารที่จริงๆมันจะมีพวกผักผลไม้ที่ นักเรียนของโรงเรียนเนี้ยค่ะเขาแบบเขาปลูกกันอยู่แล้ว แล้วก็จะมีพวกแบบ พวกสแปมกระป๋องหรือว่าขนม snack อะไรต่างๆ พวกที่ เป็นพวก instant noodle อะไรอย่างงี้ก็มีเยอะค่ะ มันก็จะเป็นแบบว่าไม่ต้องเสียตังค์เพราะเราแค่เอาใช้บัตรนักเรียนเราค่ะไปเข้าไป
อืม
access แล้วก็เราก็หยิบมาได้ตามจำนวนที่เขากำหนดเอาไว้
อืม อืมก็ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วเราก็เอาไปปรุงเอาไปทำอาหารทานเองได้
ใช่ ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากเรื่อง Food Pantry หรือว่าวัตถุดิบอาหารเรามีเรื่องอะไรที่อยากแนะนำ คนที่อาจจะ plan จะมาเรียน college ในอเมริกาเพิ่มเติมไหมครับ เป็นการปิดท้าย
ก็สำหรับแพมแพมรู้สึกประทับใจกับorientation ที่ ทางโรงเรียนจัดให้มากๆค่ะ อย่างเราเป็น international student เขาก็จะมี orientation ที่เฉพาะสำหรับนักเรียนต่างชาติ ด้วยกันโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็แพมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ในการที่จะได้เรียนรู้ โรงเรียนให้ดีขึ้นหรือว่าในการใช้ชีวิตในอเมริกาค่ะ
ได้ก็ประมาณนี้ขอบคุณน้องๆ และน้องๆก่อนหน้านี้ที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับ อาจจะ mention ถึงชื่อไว้นะคือการเนาะอีกคนหนึ่งที่ต้องกลับไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่มาพาทัวร์และร่วมแชร์ประสบการณ์ครับ โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ